ครับวิธีการอัปเกรดนะครับ หลังจากเราเอาไฟล์ใส่มาใน thumb drive เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอา thumb drive นะครับมาเสียบที่ตัวเครื่องนะครับ แล้วก็กด สอง ปุ่มพร้อมกันนะครับ Brightness กับ On Off นะครับนะครับเขาก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ Updating นะครับอ่าแล้วเดี๋ยวเขาก็จะแบบอัปเดตนะครับ แล้วก็จะให้เราเริ่มกดทำงานนะครับ อ่า waiting นะครับ verify นะครับ ระหว่างนี้นะครับ เขาจะให้เรา connect ตัว Type C ลงไปนะครับ เราก็จะ connect ไปนะครับอ่าแล้วเขาก็จะให้เรากดปุ่ม recover นะครับ เพื่อเริ่มทำการ format นะครับ พอเรากดไปเสร็จปุ๊บ ก็จะทำการ format นะครับ แล้วก็รอไปจนเสร็จกระบวนการนะครับ
หลังจากเรากดปุ่ม format นะครับ เขาก็จะเริ่ม format ไปนะครับ จากศูนย์ถึงร้อยนี่ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ พอ format เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเริ่มทำการอัปเดตข้อมูลใส่กลับเข้าไปในตัว Memory ของเขานะครับ ก็จะ verify เช็คพวก Data อะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะเริ่มทำการอัปเดตลงไปนะครับ ในส่วนนี้ตรงนี้ก็ใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า นาทีเหมือนกันนะครับ ก็จะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะใกล้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ พอครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เครื่องก็จะทำการรีบูตอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็กำลังอัปเดต Data อยู่นะครับตัวนี้ก็ใช้เวลาสักครู่หนึ่งเหมือนกันนะครับ ตัวอัปเดต Data พออัปเดต Data เสร็จปุ๊บเนี่ย เครื่องก็จะรีบูตนะครับ แล้วก็พร้อมทำงานเลยนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะรีบูตนะครับ แล้วก็อัปเดตนะครับอ่าแล้วต่อไปเขาก็จะโหลดตัวตัวข้อมูลที่จะใช้งานออกมานะครับนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เท่านี้เองนะครับ